พิธีมหาพุทธาภิเษกพระพุทธราชสวัสดิ์มงคล ณ พระอุโบสถวัดหน้าพระเมรุราชิการามพระอารามหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำโดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานจัดสร้าง และอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ผู้ออกแบบ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เป็นประธานจุดเทียนชัยมหาฤกษ์ สวดพานยักษ์สุดเข้มขลัง โดยมีพระเกจิอาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตพร้อมกันทั้ง10 รูป
ครับก็วันนี้นะครับพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ พระพุทธราชสวัสดิ์มงคลนะครับซึ่งทำให้กับกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดที่โชคชัย4นะครับซึ่งท่านผบ.ตล.แล้วก็ท่านอาจารย์เฉลิมชัยได้ให้เกียรติมาในงานเป็นประธานนะครับโดยมีพระเกจิ10 รูปนะครับร่วมกันพิธีบวงสรวงช่วงเช้าจนกระทั่งมาพิธีมหาพุทธาภิเษกเรียบร้อยนะครับก็ผ่านไปได้เรียบร้อยก็ฝากขอบคุณประชาชนนะครับแล้วก็ข้าราชการตำรวจแล้วก็ผู้ที่สนใจในเรื่องพุทธศิลป์นะครับของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับวันนี้ในเรื่องของการขายได้ภายหมดไป3 นาทีนะครับ
ได้เงินแต่ทำปัจจัย
ได้เงินไปทั้งสิ้นถวายปัจจัยร่วมแล้วประมาณเกือบ60 กว่าล้านนะครับเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาล วิเชียรบุรีนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงมอบให้กับขัวศิลปะเชียงรายซึ่งเป็นของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับทำเพื่อเป็นพุทธศิลป์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่สนใจในเรื่องของพุทธศิลป์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ป๋องสุพรรณด้วยนะครับที่ มาให้เป็นที่ปรึกษานะครับ แล้วก็เป็น organizer นะครับในเรื่องหลาย ๆ อย่างทำให้งานในวันนี้นะครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ได้ดีมากนะครับ คนที่มาร่วมงานประชาชนที่มาร่วมงานเนี่ย
ชื่นชม
ชื่นชมนะครับว่าเป็น พูดง่ายๆเป็นพิธีที่เข้มขลังนะครับ ซึ่งไม่เหมือนไปที่อื่นเลยนะครับ เขาบอกเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาร่วมในพิธีแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าเป็นการสวดในเรื่อง พานยักษ์นะครับของท้าวเวสสุวรรณนะครับ รวมหลาย ๆ อย่าง คนที่มาเข้ามาร่วมงานในพิธีครั้งนี้ถืออันไหนที่เป็นบ่วงหรือเป็นอุปสรรคนะครับ ก็สามารถผ่านไปได้นะครับ อันไหนที่เป็นบุญบารมีก็สามารถเพิ่มบารมีของตนเองให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคำว่าไม่มีหรือว่าคำว่าจนนี่จะไม่มีนะครับ มีแต่รวยนะครับ สิ่งที่จะคนที่เข้ามาในพิธีครั้งนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครที่ได้พระพุทธราชสวัสดิ์มงคลนะครับ เป็นพระกิ่งแจกไปในวันนี้ประมาณ 2,500 องค์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์เฉลิมชัย และก็ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเป็นผู้ดำริให้มีการสร้างร่วมกับอาจารย์เฉลิมชัยทำให้มี พิธีมหาพุทธาภิเษกในครั้งนี้นะครับ ที่ยิ่งใหญ่และยิ่งใหญ่กว่าที่อื่นนะครับ ขอขอบคุณมากครับ